มันก็อันตรายเหมือนกัน เพราะว่าคนก็คนเป็น กันเยอะนะครับ กรุงเทพก็เป็นเยอะเหมือนกัน จังหวัดอื่นๆก็เป็นเยอะ <coughs> งั้นเราประมาทไม่ได้ โควิด ออกพรรษาแล้วก็อย่าออกจากคุณงามความดีนะครับ <laughs> ผมเคยเขียน ธรรมะอยู่บทหนึ่งออกพรรษาอย่าออกจากความดี เพราะปกติแล้วคน หลายคนที่ กำลังใจไม่เพียงพออยู่ในหัวใจเขา พอออกพรรษาก็ออกจากความดีไปเลยก็มี พอเขาตั้งเป้าจะทำคุณงามความดีตลอดพรรษา ก็เหมือนกับที่ทางนอกทางโลกงดเหล้าเข้าพรรษาอย่างเงี้ย งดบุหรี่เข้าพรรษางดเหล้าเข้าพรรษา หรือบางคนอาจจะตั้ง เป้า ทำคุณงามความดีเฉพาะช่วงพรรษาพอออกพรรษาก็หายมิดแจ๊ะ ส่วนมากคนจะเป็นในลักษณะแบบนี้ งดเหล้าเข้าพรรษาพอออกพรรษาก็กินเหล้าเหมือนเดิมงดบุหรี่ออกพรรษา งดบุหรี่เข้าพรรษาพอออกพรรษาก็ สูบบุหรี่เหมือนเดิมอย่างเงี้ย <coughs> ก็ถือว่า ไม่สามารถดำรงคุณงามความดีรักษาความดีได้ตลอดรอดฝั่ง นั้นพวกเราก็อย่าเป็นในลักษณะแบบนั้นถือว่าได้มา เป็นผู้รู้ผู้เข้าใจ ถูกแนะนำสั่งสอนมาตลอด <coughs> ผู้ที่เขารู้ที่เขาเข้าใจกันจริงๆอ่ะ เขาไม่ทิ้งหรอกคุณงามความดี เขาไม่ทิ้งหรอกสิ่งที่จะทำให้ ตัวเองเจริญรุ่งเรือง มีแต่พวกที่ โง่เท่านั้นแหละ <coughs> พวกที่โง่เท่านั้นแหละมันจะทิ้งพวกนี้ เขาเรียกว่าไม่รู้จักสาระไม่รู้จักประโยชน์ ไม่รู้จักอะไรถูก อะไรควร อะไรเป็นแก่นสารของชีวิตอย่างแท้จริง มันเป็นอย่างนั้น ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ สอนให้เราเกิดสติปัญญาขึ้นมา แล้วก็ถอยออกมาจากสิ่งที่เราเคยยึดเคยติดเคยถือเคยผูกเคยพัน ถอยออกมาถอยห่างออกจากตรงนั้น เราเคยโง่ กับสิ่งใด เราก็ต้องควรที่จะฉลาด ต่อสิ่งนั้นได้แล้วความหมาย นี่คือศาสนาพุทธจะสอนให้มีสติปัญญาเกิดความเฉลียวฉลาด วันเวลาที่ผ่านไป เราจมปักกับสิ่งใดถ้าเราไม่เคยทำความรู้จักกับสิ่งที่เราจมปักเราจะไม่ฉลาดขึ้นเลย มันจะจมอย่างนั้นตลอดจนตลอดชีวิต ถ้าเราทำความรู้จักดีๆอาศัยพุทธธรรมมีสติมีปัญญาเรียนรู้แจ่มแจ้งยังไงเราก็สามารถ ถอยออกมาจาก จุดที่เราจมปักตรงนั้นได้อย่างไม่ยากเย็น เป็นอย่างนั้น <coughs> กล้าสละไหมแค่นั้นแหละกล้าลดละกล้าปล่อยกล้าวางไหม ใจพ่อวอภาษาอีสาน ใจพ่อวอถ้าใจบ่พ่อเนี่ยเจ้าก็ ทิ่มพัวบ่ได้แล้ว ว่างบ่เป็นแล้ว อีหยังกะข้องกะข้าไปเบิดแล้ว เนี่ยไปได้สั่น <coughs> เคยฆ่าแนวใดก็บ่คิดที่จะหาทางออกจากสิ่งที่ฆ่าก็จักสิว่าแนวใด ก็เว้าบ่ได้เว้าบ่ออกคือกันจังซี่ แม่นบ่ล่ะ สติปัญญา ไม่ได้มีไว้แค่ หาเช้ากินค่ำไม่ได้มีไว้แค่ทำอาหารการกิน แค่นั้นสติปัญญามันมีหน้าที่เยอะกว่านั้น ที่ทำให้เรานั้น เป็นอิสระจาก สิ่งที่เราพัวพันผูกพันยึดติด เหนียวแน่นทั้งหลายสิ่งเหล่านี้ สติปัญญาของเรามันสามารถทำหน้าที่ช่วยปลดปล่อย ของเราได้นะปลดปล่อยจิตใจปลดปล่อย <coughs> อาการต่างๆแห่งความยึดความติดกรงขังแห่งชีวิตนะ กรงขังแห่งชีวิตกรงขังแห่งโลกสติปัญญามันสามารถทำได้ ปลดปล่อยได้มันอยู่ที่เราผมจึงบอกว่าเรากล้าพอไหมใจพ่อว่ากล้าปล่อยกล้าวางไหม นั่นแหละ อยู่ตรงนั้นมันสำคัญอยู่ตรงนั้นนะศาสนาพุทธมันจึงเป็นศาสนาที่ สอนวัด สอนความจริงแต่วัดใจในตัวเสร็จสรรพด้วย เป็นศาสนาที่ บอกสอนในเรื่องเปิดเผยในเรื่องความจริงแต่ก็วัดใจคน วัดใจคนเลยเพราะว่าที่ผ่านมาพวกเราไม่ได้จริง ไม่ได้จริงต่อความจริงเท่าไหร่ใช่ไหม อันนี้ศาสนาพุทธก็เหมือนจะท้าทายแหละเอหิปัสสิโก เมื่อความจริงถูกเปิดเผยเช่นนี้เราจริงหรือเปล่าเท่านั้นแหละ เราจะจริงไหม ถ้าเราจริงพอเราก็อิสระ ปลดปล่อยตัวเองจากเครื่องพันธนาการทั้งหลาย <coughs> เป็นอย่างนั้น ออกพรรษาแล้วก็อย่าออกจากคุณงามความดีปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ จาก สิ่งไม่ดีไม่งามทั้งหลายจากความโง่เง่าเต่าตุนทั้งหลาย ความโง่มันพาให้คนทำอะไรแปลกๆอยู่ <laughs> ความโง่ความไม่รู้ความไม่เข้าใจ มันจะพาให้คนอ่ะ มันจึงไม่แปลกกับที่พระพุทธเจ้าว่า ในบรรดากิเลสทั้งหลายพระเจ้าก็ยกคำว่าอวิชชาคือความไม่รู้ความไม่เข้าใจความโง่เง่าเต่าตุนเนี่ย ยกไปอันดับหนึ่งเลย มันครอบงำ สัตว์โลกทั้งหลาย เป็นอย่างนั้น พวกเรามาได้ยินได้ฟังนี้แล้วมันก็ต้องเอาไปน้อมไปคิดพิจารณา สิ่งที่เราเคยยึดเคยติดเคยเกาะเคยเกี่ยวนี่โอ้ยสิ่งเหล่านี้ ถ้าเราไม่ทำความรู้จักกับมันอย่างที่ผมว่าโอ้ย ไม่มีทางหรอก ติดเหมือนเดิม เราเคยโง่มาอย่างนั้นก็จะโง่อย่างนั้นไป มันยากนักที่จะฉลาดแสงสว่าง แห่งพระธรรมมันสอดส่องไม่ถึงอย่างที่ผมเคยเขียนไว้ ถ้าหัวใจเรายัง ยืนยันที่จะกอดโลกนี้ไว้แสงแห่งพระธรรมก็ไม่สามารถสาดส่องถึง ถ้าหัวใจเรายังยืนยันจะกอดโลกนี้ไว้ แสงแห่งพระธรรมไม่มีทางสาดส่องถึงแน่ไม่เหลือ ธรรมะจะลุ่มลึก สว่างจ้าขนาดไหนก็ไม่มีทางสอดส่องถึงหัวใจของเราที่ ผู้ยืนยันที่จะกอดโลกนี้ไว้ที่จะกอดในสิ่งที่เจ้าของ ยึดถือผูกพัน นั่นแหละจมปักอยู่ มันต้องกล้าสละกล้าลดละกล้าปล่อยกล้าวาง มันต้องจริง คนจริงเท่านั้นเป็นคนพุทธศาสนาเป็นคนที่จริงเท่านั้นที่จะยืนหยัด ในความเป็นธรรมได้ ศาสนาพุทธจึงเป็นศาสนาที่ มีแต่คนจริงเท่านั้นที่ท่านค้ำชูศาสนา คนจอมปลอมทั้งหลายก็จะหลุดออกจากศาสนาไปแบบเนียนๆบ้างไม่เนียนบ้างก็ว่ากันไป คนจริงเท่านั้นอยู่ยั้งยืนยง เป็นอย่างนั้น <coughs> ใครมีอะไรจะถามออกพรรษาแล้ว
อาจารย์ครับ วันนี้ใช่วันเปิดสามโลกไหมครับ
ฮะ
วันนี้ใช่วันเปิดโลก โลกสามไหมครับ
วันนี้เป็นวันธรรมดา <laughs> วันนี้เป็นวันธรรมดาแต่ตามปฏิทินเขาบอกว่าวันออกพรรษาวันนี้ วันปวารณาออกพรรษา ไม่ใช่วันเปิดสามโลกหรอกแต่ว่าต้องบอกว่าในอดีต วันที่ตรงกับวันนี้ วันเนี้ยในอดีตตอนที่พระพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่ มันมีเหตุมันมีอยู่พรรษาหนึ่งต้องบอกว่าพรรษาหนึ่ง เป็นพรรษาที่มีความสำคัญมาก คือเป็นพรรษาที่พระพุทธเจ้านั้นไม่ได้อยู่จำ ไม่ได้อยู่จำพรรษาที่โลกมนุษย์แต่พระองค์นั้นขึ้นไป ไม่ได้คิดจะขึ้นไปจำพรรษาอยู่ชั้นดาวดึงส์ดอกแต่ขึ้นไปบังเอิญเวลามันล่วงเลยมา3 เดือน ไปก่อนจะเข้าพรรษาด้วยซ้ำ <coughs> แต่เวลามันล่วงเลยมันล่วงเลยคล่อมพรรษามาเลยเลยพรรษามาเลย พระองค์เลยกำหนดที่จะลงในวันนี้พอดีไหนๆมันก็เลยพรรษาแล้วลง ในขณะที่พระองค์เสด็จลงมาจากเทวโลก พระองค์ก็เลย เขาเรียกว่าเปิดโอกาสให้ ให้สัตว์โลกทั้งหลายมันได้เห็นสิ่งที่มันไม่เคยเห็นบ้าง เพราะแต่ถ้าจะบอกมันให้มานั่งภาวนาเพื่อจะเห็นนรกเห็นสวรรค์อย่างเงี้ยมันคงจะทำไม่ได้ ใช่ไหมพุทธเจ้าเลยเปิดให้เห็นซะด้วยกำลังแห่งฤทธิ์ของพระองค์ท่าน เขาเรียกว่าวันพระเจ้าเปิดโลกวันนี้ก็เลยเป็นวัน นั้นก็เลยเป็นวันพระเจ้าเปิดโลก มันมีเหตุการณ์แค่นั้นแหละ แต่นี้ ชาวพุทธเราก็เลยถือเอา วันตรงเอาเหตุการณ์ตรงนั้นแหละเป็นวันสำคัญก็เลยถือว่าวันออกพรรษาก็ถือว่าเป็นวันพระเจ้าเปิดโลกมันก็เลยมีประเพณีตักบาตรเทโวขึ้นมา เนื่องจากว่าพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากเทวโลกแล้วเปิด นอกจากเสด็จลงมาแล้วพระองค์เปิดให้เห็นเลยเปิดให้มนุษย์เห็นเทวดาที่ตามเสด็จพระพุทธเจ้ามาส่งพระพุทธเจ้า แล้วก็ พระพุทธเจ้าก็เปิดให้เขาเห็นนรกอีกพวกนรกก็สาธุการเหมือนกัน ภูมินรกสัตว์นรกทั้งหลาย ก็เห็นกันอาจจะเห็นกัน ชั่วระยะเวลาเท่าไหร่ไม่ระบุไว้ในตำราแต่เปิดโอกาสให้เห็น อาจจะเห็นแบบแป๊บเดียวไม่เยอะแต่ให้เห็น นั่นแหละ เราจึงบอกว่าวันเป็นวันพระเจ้าเปิดโลก นั่นแหละซึ่งเหตุการณ์นี้มันผ่านไปแล้ว ทุกวันนี้เป็นแค่ การนึกถึงระลึกถึงเฉยๆเป็นอนุสตินึกถึงว่า พอถึงวันนี้ก็ทำให้นึกถึงวันนั้นเหตุการณ์ในวันนั้น ซึ่งมันมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละตอนสมัยพุทธกาล มีครั้งเดียวที่พุทธเจ้าเสด็จลงมาจากเทวโลกลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ที่ไปโปรดมารดา แล้วพระองค์เปิดให้มนุษย์เห็นเทวดา และให้มนุษย์เห็นสัตว์นรกด้วยทำไมให้มนุษย์ถึงพระพุทธเจ้าถึงเปิดโอกาสให้ มนุษย์เห็นเทวดาเพื่อจะได้รู้เพื่อจะได้เป็นเครื่องยืนยันว่า เรื่องสวรรค์มีจริงนะ ต้องทำคุณงามความดีถึงจะได้มีสิทธิ์ไปเกิดบนสวงสวรรค์ ทำไมจึงเปิด นรกให้เห็น เพื่อจะได้ยืนยันว่านรก สถานที่รองรับความชั่วมันมีจริงนะ จะได้เป็นตัวบ่งบอกในตัวว่ามนุษย์ทั้งหลายจงเลิกทำชั่วซะมิฉะนั้นเองก็จะไปเกิดในนรกเนี่ยอย่างเงี้ย คือไม่ต้องบอกสอนเลยเปิดโอกาสให้เห็นเนี่ยคนผู้ฉลาดเขาเห็นอย่างนั้นเขาก็รู้เฮ้ยอู้สวรรค์มีจริงอีหลีวะเฮ้ยนรกมีจริงปฏิโทษความดีความชั่วก็ต้องมีจริง มันเป็นอย่างนั้น <coughs> ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนั่นแหละก็ต้อง มีสถานที่รองรับหมด เห็นไหมเป็นอย่างนั้น อย่างนั้นมันจึงเป็นวันที่สำคัญไง วันนี้เหตุการณ์วันนั้นจึงสำคัญแล้วตราตรึงใจชาวพุทธ ก็เลยระลึกนึกถึงตลอดเวลาพระท่านเทศน์ท่านก็จะเอาวันนี้แหละ วันพระเจ้าเปิดโลกนะทำไมถึงมีเขาก็ลำดับเหตุการณ์ท่านก็จะเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง นั่นแหละ ไอ้พวกเราก็ไม่ต้องสนใจอะไรมากมาย ก็ทำไมพระพุทธเจ้าถึงเปิดให้อย่างนี้ก็อย่างที่ผมบอกแหละเปิดให้อย่างนั้นเพื่อจะได้เพราะว่าบางคนเนี่ยมันจะบอกให้มันมาปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพานเนี่ยมันไม่เอาแต่ถ้าเอานรกมาขู่เอาสวรรค์มาล่อ โอเคเลยใช่ไหม ทำคุณงามความดีแล้วโอ้ย เพื่อจะไปสวรรค์ ละชั่วเพื่อจะหลีกออกจากนรกนั่น พวกนี้กำลังใจมันน้อย กำลังใจมันน้อยมันไม่มีกระจิตกระใจในการที่จะประพฤติปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพาน ก็ต้องเอาลักษณะแบบนี้มาล่อ เอามาให้มันชม เป็นอย่างนั้น มันก็ได้ผลนะ ก็มีหลายต่อหลายคนเลิกทำชั่วไปเลยเพราะเห็นนรก หลายต่อหลายคนก็ ปรารถนา สวรรค์ปรารถนาบุญกุศลต่างๆแต่หลายคนก็ พอเห็นอย่างนั้นก็มีปัญญาหยั่งลงไปก็เกิดความเบื่อหน่ายโอ้มันมีจริงนี่หว่าวัฏสงสาร บางคนก็หยั่งลงไปก็เห็นก็พยายามที่จะตะเกียกตะกายเจ้าของประพฤติปฏิบัติเพื่อจะหลุดรอดออกจากวัฏวน วัฏสงสารอันนี้ซึ่งเต็มไปด้วยความดีความชั่ว นั่นแหละพัวพันเราอยู่ ถ้าเราเผลอไปทำความชั่วก็ซวยไปอบายภูมิ ถ้าฉลาดหน่อยมีโอกาสดีๆทำคุณงามความดีก็ได้ไปสุคติโลกสวรรค์ก็โชคดีหน่อย แต่เราจะโชคดีตลอดไปไหมตลอดระยะเวลาแห่งการเวียนว่ายตายเกิดก็ไม่ใช่ ความโชคดีมันไม่ใช่มีอยู่ตลอดอ่ะ บางชาติ เราไม่ได้เกิดมาในสถานที่เต็มไปด้วยสัตบุรุษทั้งหลายเต็มไปด้วยคนคุณงามคนดี ไปเกิดในสถานที่คือวิบากกรรมชั่วมันซัดให้เราไปเกิดในสถานที่ที่เต็มไปด้วยคนที่ไม่ดีเราก็ต้องหลงไปกับการทำไม่ดีกับคนเหล่านั้น หลวมตัวไปกับการทำไม่ดีกับคนเหล่านั้นเราก็จะได้รับผลของความไม่ดีความชั่วทั้งหลายเต็มๆเลย ซึ่งอย่างนี้มันมีอยู่ นะฮะ มันมีอยู่ในสังคมไม่ว่าประเทศเราหรือประเทศไหนๆมีหมดเลย อย่างนั้นมันจึงน่าเบื่อ พอเราพิจารณาตรงนี้ดีๆใช่ไหมคนที่มีสติปัญญาหยั่งลงไปพิจารณาดีๆเฮ้ย น่าเบื่อหน่ายมากเลย โอ้โห มันออกหัวออกก้อยได้เสมอพระพุทธเจ้าพระองค์เปรียบ การเวียนว่ายตายเกิดพระพุทธเจ้าบอกว่าเปรียบเสมือนกับการ โยนไม้ท่อนไม้ขึ้นบนท้องฟ้า มันคาดคะเนไม่ได้เลยมันจะตกทางฝั่งนี้หรือต่างฝั่งนั้นหรือมันจะตกกลางๆเนี้ย โยนขึ้นไปอย่างเงี้ย ใช่ไหม มันอาจจะตก อีกทางหนึ่งก็ได้ตกอีกทางหนึ่งก็ได้ด้านหนึ่งก็ได้เนี่ยแล้วแต่มันจะตกอ่ะพระพุทธเจ้าว่าการเวียนว่ายตายเกิดของเรามันอยู่ในลักษณะแบบนี้แหละมันจะออกหัวออกก้อยมันคาดคะเนไม่ได้เข้าใจไหม มันจึงอันนี้ไงมันจึงน่ากลัวไงวัฏสงสารจึงน่ากลัวมาก นั้นการที่พระเจ้าเปิดให้เห็นโลกนรกโลกสวรรค์ โลกสวรรค์ เปิดให้เห็นมันจะได้สอนคนอยู่ในตัวไง เป็นคติสอนใจอยู่ในตัวมันก็ทำให้ มีผลสำหรับคนหลายๆคนคนที่มีปัญญามากๆเขาก็เบื่อหน่ายต่อวัฏสงสารปรารถนานิพพาน คนที่มีปัญญาพอสำใดสำหนึ่งก็มองเห็นสวรรค์ก็ปรารถนาที่จะทำคุณงามความดี หลีกเล้นจาก ลดละเลิกจากการทำชั่วต่างๆเพราะกลัวตกนรก แต่บางคนก็มืดบอดไม่มีสติปัญญาอะไรแล้วก็เห็นก็ แค่อัศจรรย์ใจเฉยๆโอ้มีจริงเหรอจบ <laughs> มันก็มีคนจะพวกนี้อยู่ในโลกนี้ ทุกยุคทุกสมัยใช่ไหมล่ะ เป็นอย่างนั้นเป็นเรื่องปกติ อ่ะมีอะไรอีกตอนนี้อย่าไปสนใจมาเลยวันโลกกระทงกระทาอะไรเนี่ย นั่นแหละตั้งหน้าตั้งตาหลุดพ้นอย่างเดียวเอ้า
ขอโอกาสค่ะอาจารย์ ที่ ค่ะ